สวัสดีครับ คลิปนี้มาแกะกล่องอันนี้นะครับ กล่องสุ่มนะครับ เป็นเขาเรียกว่าล้อนะครับ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับ คลิปนี้มีต้นทุนนะครับ คลิปนี้มีต้นทุน 69 บาทนะครับ ปกติไอเจ้าล้อเนี่ยนะครับล้อยี่ห้อเนี่ย ขายอยู่นะครับ ร้านสะดวกซื้อจะ ล้อละ 139 นะครับ แต่ผมจะเลือกซื้อช่วงที่ผมได้ส่วนลด 70 บาทนะครับ <laughs> สรุปแล้วคลิปนี้มีต้นทุน 69 บาทนะครับนี่มาแกะลุ้นดูนะครับว่า จะได้รถอะไรนะครับ ก็เพิ่งลอง เข้าวงการนะครับ เข้าวงการของรถยี่ห้อนี้นะครับไม่ได้แบบ ลงทุนอะไรมากมายนะครับ ก็ จังหวะดีโอกาสดีก็จะซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อันเนี้ย เป็นล้อที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้ล้อแรกที่เคยซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า ได้กี่ล้อนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ มาตัดดูก่อนนะครับ ว่าล้อนี้จะได้อะไรนะครับ คือส่วนใหญ่นะครับเขาจะบีบดูกันนะครับ แต่ว่าผมสายตาไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ <laughs> ได้รถกระป๋องอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ สงสัยดวงจะได้แต่รถแบบนี้นะครับ ที่เขาตามหากันจะเป็นพวกรถกระบะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าเกลือหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคนะครับได้รถกระป๋องมาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ เจอก็ จะซื้อมาเปิดเล่นๆนะครับ หวังว่าวันหนึ่งคงจะได้แบบรถแบบดีๆกับเขาบ้างนะครับ